สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านและสวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช่นเคยครับผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับและ เอฟ ซี สปปลาวทุกท่านนะครับเราอยู่ต่างประเทศทุกท่านนะครับผมวันนี้ ผมจะมาเปิดแบ่ง ลูกนกนะครับลูกของเจ้าเพชรบุรีรัมย์แดนอีสานนะครับแม่เป็นกุกเดียวสายคาลมนะตัวเมียสายคาลมนะครับแต่ชุดพี่นี่ผมเอาไปเล่นได้สองชุดละชุดพี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ นกตัวนี้ผมส่งไปให้ลุงแดง ลุงผมขายให้ลุงแดงแค่พันสองนกตัวนี้นะครับนกอายุประมาณเจ็ดแปดเดือน นะครับ ตัวพี่นะครับแต่นี่รุ่นน้อง รุ่นน้องนี่จะห่างกับรุ่นพี่ประมาณประมาณห้าหกเดือน ลูกของเจ้าเพชรนะครับเล่นต่อพะเนียดก็ได้ต่อกิ่งก็ได้นะครับผม เล่นได้ทุกสายเลยของเจ้าเพชรนะครับเดี๋ยวเราไปดูนกกันเลยนะครับผม ว่าจะมีตัวไหนบ้างแล้วก็มีลูกโทนอีกสองตัว ลูกโทนนี่ ผมบอกเลยผมไม่ได้ไม่ได้จับป้อนไม่ได้อะไรนะให้แม่เขาเลี้ยงมาแต่เล็กจนโตนะ ผมไม่มีเวลานะครับ อันนี้เลยจะมาปล่อย ผมถ้าเหมา เหมาสี่ตัว เหมาสี่ตัวผมขายสี่พัน สี่พันรวมส่งราคานี่เลยสี่พันรวมส่งผมบอกมานี่เลยนะถ้าเอาสองตัว ผมขายสองพันห้า รวมส่ง ค่าส่งเจ็ดร้อย บอกลบเองนะครับผม ว่าผมจะได้เท่าไหร่ ค่าตัวนกผมก็ได้อยู่พันกว่า ตกตัวละ ไม่กี่ร้อย ประมาณเจ็ดแปดร้อยต่อตัว โอเคครับเราไปชมนกกันเลยกันเลยครับผม นี่นะครับลูกของเจ้าเพชรบุรีรัมย์นะครับอายุ กงได้ สิบห้าวัน สิบห้าวันเจ็ดสิบหกวัน สิบหกวันนี้จะสิบห้าถึงสิบหกวัน มาดูกันใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ นี่เจ้าเพชรนะ อาจารย์หลายท่านจะจำกันได้นะครับเจ้าเพชรบุรีรัมย์นะครับ อันนี้แม่กุกเดียวที่เคยส่งไปนครนายก ชุดชุดนี้ไปนครนายกได้ประมาณ สามชุดสี่ชุดแล้วไปนครนายกแต่ว่าเจ้าของเขาไม่เคยตอบไม่เคยเล่นนะแต่เขาจะมาคอมเมนต์อยู่เชื่อผม คนนี้นะจะมามาคอมเมนต์แน่นอน เพราะว่าแกได้จากนกผมไป นะครับเรามาดูกันใกล้ๆเลยผมให้ดูเลย นี่ครับอันนี้ชุด ชุดนี้จะเป็นชุดคู่นะ นะครับเป็นพี่กับน้องนะครับชุดคู่ นกได้สิบห้าวันสิบหกวันนะ ดูทรงนะครับ นะดูลูกนกมาดูใกล้ๆนะครับผม ถ้าจะเอาสิ้นเดือนนี้พร้อมส่งให้ได้เลย นะครับ ในราคา สองพันห้าร้อย รวมส่งถ้าเอาคู่สี่พัน คู่เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคู่หนึ่งอันนั้นเป็นลูกลูกโทนโทน เป็นแม่เดียวกันชุดชุดนี้เลย ชุดนี้เลยแต่ว่าเป็นลูกโทนแต่อันนี้เป็นลูกคู่ นะครับ เนี่ยอันนี้เจ้าเพชรนะครับจะเสาะหารังครับเพราะว่าจะเคลียร์รังแล้วจะทำจะรอวางไข่อีกรอบนึงนะครับ นะครับนะครับดูทรงดูลูกนก ให้ดูกันใกล้ๆเลย เผื่ออาจารย์ท่านใดที่สนใจนะครับผม ชุดพี่นี่ผมเอาไปต่อเล่นดูก็ต้องโอเคอยู่ถ้าเล่นสายแต่ต้องใจเย็นหน่อย เพราะนกมันไม่ได้อัดกำลังเต็มที่ ต้องได้อายุอย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไปจะเล่นได้แต่ผมนี่แปดเดือนผมลองมาเทสดูก็โอเค เล่นได้เหมือนกัน ชุดพี่เขานะครับ แต่เสียดายลุงแดงเอาไปเรียบร้อย ลุงแดงขอแบ่งไปครับตัวนั้นครับตัวนั้นเป็นกุกซอน แต่ชุดนี้เป็นกุกเดียวน่าจะเป็นกุกเดียวนะครับดูดูทรงน่าจะกุกเดียวหมดเลย แต่สำเนียงนี่ไปทางพ่อนะครับแต่คารมเนี่ยไปทางแม่เยอะ นะ อันนี้ครับอันนี้ตัวเมีย นะครับ อันนี้สายเพาะบ้านๆนะครับผม นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูชุดอีกชุดหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งบอกเลยมันดิ้นอยู่แต่ว่ามันเอา นะครับใครอยากให้เชื่อมวันนี้ครับ นะครับ อ๋อ อืม อืม นี่ครับนี่อีกชุดหนึ่งตัวนี้ขาดแล้วนะ ตัวในสุดเลย แต่อันนี้ตัวน้องไอ้น้องน้องจากไอ้ตัวนี้ อันนี้ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนี้ได้สามเดือน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แต่ดิ้นอยู่นะ ผมมีเวลาจับนะครับตัวนี้ นี่อันนี้ได้สามเดือน อันนี้ได้สองสองสองเดือนกว่า นะครับนะไอ้ตัวไหนนะสองสองเดือนกว่า สองเดือนประมาณห้าวันหกวัน แต่อันนี้สามเดือนกว่าเนี่ยไอ้ตัวนี้สามเดือนกว่าถ้าขายคู่ท่านผมบอกเลยผมขายยกอยู่ที่ราคา สี่พันถ้าขายเดี่ยวถ้าขายเป็นตัวนะผมขายตัวพันห้านะถ้าอย่างนี้นะ ครับถ้าอย่างเงี้ยผมขายตัวพันห้าละผมขายกัน ราคาพันห้ารวมส่งผมขายกัน ต่อตัวนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้สร้อยกำลังขึ้น นะครับดิ้นนะครับผมบอกเลยลูกผสมนี่ผมดิ้นทุกตัวของผมอ่ะไม่มีคำว่านิ่งนะครับผมไม่ใช่เล่นเล่นนกนิ่งผมชอบเล่นนกดิ้นนะ สไตล์ผม นะเดี๋ยวส่งนะครับ เหมือนพ่อเปี้ยเลยนะครับหน้าเนี่ยจะทรงแม่ นกแค่สามเดือนนะครับ กำลังเป็นหนุ่ม อันนี้ก็เป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งอ่ะ นี่นี่เป็นตัวเมียตัวนี้ นี่ตัวเมียตัวเมียสายคารมนะครับ อันนี้มาจากชลบุรี นะครับ สนใจผมเปิดแบ่งให้เลยนะ ถ้าจะเอาคู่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 นั่นกับคู่นี่ สี่ตัวผมขายสี่พัน สี่พันรวมส่ง ตกตัวตกตัวไม่กี่บาท โอเคครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามตามไปนะครับ เพื่อเป็นแรงใจผมทำคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ